สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้วกับเกม SCUM นั่นเอง ไม่ได้อัดคลิปนานมากเลยเกมนี้ พอดีช่วงนี้ทำงานครับทำงานก็เลยไม่ค่อยได้มาเล่นเกมเท่าไหร่แต่ว่าตกดึกก็จะ stream อยู่บ้าง แต่ไม่ได้แบบมาบ่อยเท่าเมื่อก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อาจจะเพราะผมถึงบ้านช้าด้วยหรือมั้ง นั่นแหละแต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปผมว่าผมจะไปเก็บเหล็ก ไม่ก็พวกแผ่นตะกั่วมาทำกระสุน ตรงนี้ นั่นแหละฮะ เราจะไปกับรถ ไม่ใช่รถเขียว รถแดง ที่พ่นสีใหม่ โคตรสุดจับ ขอปิดประตูก่อน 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 จังสี่ไหมที่ผมเอากระเป๋าเล็กไปเพราะว่าผม กลัวเอากระเป๋าใหญ่ไปแล้วเจอคนแล้วเดี๋ยวแตก เดี๋ยวเจอกันที่นู่นครับ
<laughs> ดี เออแต่พอแบบแล้วมีคนโกยบอกว่าเชื่อปะร้านไหนที่ชีบอกว่าเฉยๆไปแดกแล้วไม่อร่อยดี
ใครไม่งงจะงงมาก
<laughs> พวกครูเนี่ยงง อ๋อก็มึงรับตังค์อะมึงก็ต้องบอกอร่อยดิ
นั่นแหละครับ หลังจากที่ผมยิงหมีไป ซอมบี้ก็กรูกันเข้ามาไม่หยุด อาจจะเป็นเพราะว่าเสียงปืนของผมมันก็เลย โถมมาขนาดนี้ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ ปัญหาคือ
ไป
หลังจากที่ผมยิงซอมบี้เสร็จ
ฉี่
กับหมีตัวนั้นที่ตุยเย่ไปแล้ว ผมจะทำยังไงต่อ หายแล้วไม่มีมีด นั่นแหละฮะ ผมไม่มีมีด เปลี่ยนหาค้าผิดเอาก็ได้ เจอหมีตัวเบ้อเริ่มเลยแต่ลืมเอาดาบมา โอ้ my god ขับรถจะมาเอาเหล็กเจอหมีเฉย งง แล้วเจอเป็นตั๋วเลย เอาเข้ารถได้ปะเฮ้ย เอาเข้าได้ เดม ไป เราไปต่อ
มีคนบอกว่าคนนี้เคยกินอะไร
อู้ ไม่เจอแผ่นตะกั่วเลยวะ เฮ้ย ของเต็ม ถึงหนังยางหนังยาวนั้นนะ โอเค
แล้วหลังจากนั้นผมก็หาเหล็กอยู่เรื่อยๆจนได้มาจำนวนหนึ่ง
แล้วคือเป็นแบบพวกร้องเพลงมาทันทีเลย
ไม่ใช่จำนวนหนึ่งครับ
แม่ง
มันคือจำนวนมาก
แม่ง
จริงๆแล้วผมตั้งใจจะมาหาแผ่นตะกั่วแต่ว่ามัน
ส่งชื่อไปทีใช่ไหม แล้ว
ดันเจอเหล็ก
เขา
เยอะมาก
เขาน่าจะไปคุยกับเพื่อนของมุกอีกคน
แบบ เยอะจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า
เพราะตอนแรกมันเพื่อนกันแต่แม่ง
ในตี้ผม เขาก็
ไปแล้ว
มีวิศวกรอยู่แล้วที่ต้องการเหล็ก
แล้วตอนนี้
เอาไปอัพบ้าน อัพนู่นนี่นั่น ถึงแม้ว่าเซิร์ฟนี้จะ ไม่มี damage บ้าน ไม่มี raid บ้าน ไม่มีอะไรก็เถอะ แต่ว่าอัพบ้านแล้วมันสวยขึ้น เขาก็สบายใจผมก็โอเค
ต้ามันติดไอ้นี่
ผมก็เลยเก็บไปเรื่อยๆเลยครับเหล็ก
มันเล่นเกมอะไรวะเดี๋ยวนี้ Tekken เหรอ
เก็บแบบไม่หยุดไม่หย่อน
เกมอะ
ตอนแรกผมก็คิดว่าผมมาเจอคนที่นี่วันนี้แต่ว่ามันดันไม่มีคนซะเนี่ยดิ
เออไปเรื่อยอ่ะ
เป็นการฟาร์มที่แบบโล่งมาก
โอ้ไป
ผมไม่เคย
Netflix ก็คือบ้านแตกแล้วแตก
มาแล้วมันโล่งขนาดนี้
กูไม่ไหวแล้วกูมาหากำแพงกันสองอย่าเพิ่งไปแบบกวนเขา
นานๆทีมันจะถึง โล่งให้ผมขนาดนี้ ซึ่งมันก็ดีแล้ว
เขาไอ้นี่
มันเป็นอะไรที่ดีมากแบบ
เขาจะแบบ
very good
แม่งเออ
เวลาเพื่อน
เกมไม่ใช่
มันเป็นค่ายเพลงอะเนาะก็อย่างว่า
เออทุก เออทุกเกมมันก็หมาหมดแหละเล่นบายก็หมา วาโลก็หมา หากันหมด แอลก็มา แต่ไอ
ตั้งแต่อัพแพท แม่งเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้
แต่แอลมันหมาตัวใหญ่อะเด
<laughs>
หมาเกินนั่นตัวนั้นน่ะ
มันเชฟเพิร์ดอะ
<laughs> มันจะ
มันน่าจะเล่นได้แหละมันก็อัพคอมมาแล้วแต่ว่ามันก็กิน CPU อยู่ดีไง ไม่อยากเล่น เล่นแล้วไม่มีความสุขเล่นทำไม
จริง อย่างบางเกมที่เข้าไปแล้วรู้ทั้งรู้ว่าเราจะปวดหัวกับเกมนั้นน่ะเรายังเข้าไปเล่นเลยทำไมวะ
เออ
ซึ่งนั่นก็คือ
นั่นดิ
Valorant
<laughs> นั่นแหละเฮียแล้วเราเข้าไปทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน รู้ทั้งรู้ว่าแม่งเล่นแล้วแม่งไม่เคยจะแบบ สบายใจ เข้าแม่งทุกวัน
เล่นอะไรดิเล่นสไปเดอร์แมนต่อดีกว่า
เอ้ยสไปเดอร์แมนภาคไหน
My Morales
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังเพิ่งได้ PS5 มาเอาอะไรมาจบ
โอ้ดีจังได้ไปห้าด้วย
ก็ได้ดิรูปบัตรมันก็ได้อยู่แล้วเปล่า
โอเค โอเค
<laughs>
โอ้ยมีเสียงเปิดแอร์ด้วยเว้ย
เฮ้ยได้ยินด้วยเหรอมันตีดด้วยเหรอมันตีดดังเหรอ
ได้ยินดิ ได้ยิน ชัดเลยอ่ะ
<laughs> มันปลุกเครื่องมันปลุกเครื่อง เฮ้ยมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอไมค์มันรับเสียงชัดขนาดนั้นเลยดิเสียงพูดไม่ค่อยได้ยินได้ยินเสียงเปิดเครื่องด้วยนะ
ปกติปกติ ไม่ดีเกิน เดี๋ยวเก่งจะไปตังเงินเดือนออกเก่งจะไปถอยไมค์ใหม่ละ
จริง ซื้อมาอะไรลอง
ไอไอ QuadCast นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าซื้อมือสองนะ
บูเยติไปเลยตอนนี้ราคา2,000เอง
อะไรนะ
บูเยติมือสอง2,000เองเอาไปเลย
ใช่เหรอ
เออไปหามือสองดีๆราคามันตกแล้วบูเยติอะ
มี มีกลุ่มไหม
ไม่มีอะดิแต่ว่าแบบว่ารู้ราคาตลาดมาไงมันแบบราคามันลงเยอะแล้ว
เอ้ยแต่เราตามกลุ่มไอ้พวกกลุ่มแบบพวกซื้อขายอุปกรณ์คอม gaming gear อะไรพวกนี้มันจะมีปะวะ
ลองหาดูก็ได้เพราะว่าถ้าเกิด Blue Yeti อะหากลุ่มในกลุ่มมันก็ไม่ค่อยมีใครปล่อยหรอกเว้ยเพราะว่ามันก็ใช้กันยาวๆอะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดมีคนปล่อยมันก็ปล่อยไม่แบบ
ก็หวานหมูใช่ไหม
ราคาไม่ได้แรงเท่าเมื่อก่อนแล้วเออ แต่ว่าถ้าเกิดเอาสบายใจก็มือหนึ่งก็ได้ Quadcast ก็ดีไม่ได้ไม่ดี
ก็เดี๋ยวดูก่อนรอเงินออกนู่นแหละวันพุธอะ
Quadcast มันแบบว่ามันเก็บเสียงดีอยู่แล้วก็มันตัดเสียงรบกวนได้พอสมควรเลยเยอะเลยอะ
อืม
แต่ใดๆแล้วมันก็อยู่ที่แบบว่า การต่อไฟของเราด้วยสายดินนู่นนั่นนี่แล้วก็เรื่อง port เรื่องอะไรเพราะถ้าสายดินมันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ต่อสายดินดีๆมันก็จะแบบมีเสียงจีๆหน่อยอยู่ดีไงไมค์ทุกตัว
หมายถึงไฟบ้านใช่ไหม
ใช่ๆไฟบ้านหรือไม่แม้แต่ก็ไม่ก็แม้แต่คอมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางที ไฟบ้านบางที่มันก็ไม่ได้ต่อสายดินหรือไม่ก็แบบว่าถ้าต่อสายดินถ้าไม่ได้ต่อสายดินเราก็แค่แบบว่าเอาวิธีบ้านๆแบบว่า เอาอะไรวะเขาเรียกว่าเอาสายดินอะมา พันตรงที่มันเป็น ขั้วหรือไม่ก็เป็นแบบว่าจุดที่เป็นโลหะที่มันนำไฟฟ้าได้ของแบบว่าคอมพิวเตอร์อะเอาลากออกไปปักดินข้างนอกบ้านมันก็ช่วยได้เหมือนกันมันก็ถือว่าสายดินเหมือนกัน มันก็อยู่ที่เราอะ
โอ้เฮียกูลากไกลเลยนะ
เออก็ใช่ไงถ้ามันไม่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันเป็นอะไรมันเป็นหอพักเปล่าใช่ไหมเป็นคอนโด
ถ้าทำแบบนั้นนะ เป็นบ้าน
เป็นบ้านเลยใช่เปล่า
เออ
ถ้าเป็นบ้านก็ลองเช็กดีๆว่ามันต่อสายดินไหมแค่นั้นแหละ
ไม่น่าตอนเนี้ยเพราะว่าไมค์ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็มีเสียงจี้แต่ว่าใน OBS ก็เปิดฟิลเตอร์เอาอะ
เพราะอย่างบ้านกู ใช่ เออแต่ OBS มันมีฟีเจอร์ช่วยไงกูก็ขี้เกียจทำกูเลยไม่ทำไงเพราะว่ากูก็ไกลเหมือนกันต่อไปกูก็ต้องกูชั้นสองแล้วเนาะไอ้เหี้ย
เออลากสนุกเลยทีเนี้ย
แล้วไม่หรือไม่ก็แบบว่าเออเพราะบ้านกูก็ไม่เหมือนกันสายดินอะเพราะว่าปลั๊กมันก็เป็นสองหัวเนาะแล้วเวลาต่ออะไรไปมันก็จีหมดขนาดหูฟัง กูใช้หูฟังแบบว่า มอนิเตอร์ ear monitor คล้ายๆ ear monitor นึกออกเปล่า
อ่ะนี่ก็ใช้ยังจี้เลย
อาๆๆเออแล้วแบบว่าตัวสายกูอะตัวขั้วมันที่ต่อกับตัวหูฟังอะมันเป็นโลหะเว้ยแล้วแม่งดูดหูไอ้เหี้ย
หนังเกิน
เฮ้ยเอิร์ธ
โนเซโย
นี่มันเอิร์ธ
เฮ้ยนี่มัน
ในที่สุดก็มีคนตื่นแล้วตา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 เฮียทุกคนลืมมันหมดเลยเว้
เอ้ย
ย
ไม่ได้เลยจะพูดไม่จบ
เพราะ เพราะกู
อ๋อ
เลย
โอเคโอเคโอเค
ก็กูหายสาบสูญไงโทษที
โอ้ย
นี่คือเสียตาแห่งเชียงใหม่
แล้วทำไมไอทีมึงใกล้ไมค์จังอะ
<laughs> อะไรนะ
ทำไมเมื่อกี้มันใกล้ไมค์จังอะจากกระจี้หู
กลัว
เออ
โอ้ยก็ไม่
มันตอนนั้น จะทักไปแซวตาใช่ปะว่าตาจะซื้อเกม นี่บอกว่าโอ๊ยระดับเสียตาแค่นี้ไม่กี่บาทซื้อแจกไป10หมู่บ้านทำได้
เออแล้วกูซื้อจริงแล้วไหม
แล้วประเด็นคือกูจะกดแซวใช่ไหมแล้วก็ แท็บไปตอบไลน์กลับมาปุ๊บ
เออลืมละ
หายไปแซวได้สัก
<laughs>
หมดแรง
แล้วกูซื้อจริงไปแล้วไงหมดตูดแล้วไง
เอ้ยระดับเสียตาซื้อแจกได้เลย
เออ โอ้โห <laughs> กี่คนอ่ะเฮียนับรายคน
เออเออเออ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะทางดิสก็ 200 กว่าคนอะ
อ่าเดี๋ยวส่งเลยให้เดี๋ยวส่งเลยให้
โอ้ยไปเปิดแอร์ก่อนร้อน
เงียบเลย
นิดนึงนิดนึงต้านิดนึง นานๆทีเข้ามาสร้างแบบ
ความทรงจำ
ความประทับใจเออความทรงจำ
เออ
สักหน่อยไป
ไม่ต่อเลย <laughs> หนีไปเปิดแอร์
มันเปิดแล้วไอเนี่ย ได้ยินเสียงตี๊ดอยู่เต็มหูเลย
ตาหายไปไหนตา ตา
โหลต้า
<chuckles>
ต้าโหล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 ต้า
ตากลับมาก่อนตา
อา
สงสัยไปซื้อเกมอยู่แน่เลยหาบัตรอยู่
เอ้ย
ตัว ตา ฮัลโหล
<chuckles>
หายไปแล้วอ่ะ
โอ้ยบูล็อกออกของใหม่แย่โอ้ย <chuckles> โอ้ย <chuckles> ขนาดกูหนีมาด้อมชูครีมแล้วกูยังเจออีกอะ <chuckles>
ดัมชูครีม้
โอ ด้อมมัดอะไอ้ด้อมเรื่องมัดอะเขาเรียกด้อมชูครีม
เออรู้อยู่พี่รู้อยู่
<chuckles>
<laughs> กำลังตลกอยู่ดัมชูครีม
ก็เขาเรียกด้อมชูครีม
ที่ทำไมมันต้องเรียกดัมชูครีมด้วยวะ
แกว่าตาจะกลับมาไหม
ลงไปกูชอบกินชูครีมให้กูทำไงก็เขาก็เลยเรียก
กลับแหละมันคงจะแบบไปเอาบัตรอยู่แบบบัตรอยู่ในรถอะไรอย่างงี้ชั้นหนึ่ง
อ้าว
ลงไปหาไม่รู้ว่าวาง
คงจะ
รถชั้นหนึ่งเหรอรถอยู่ชั้นหนึ่งเหรอ
ไว้ไหน เออ แบบบ้านมีแบบสี่ชั้นอะไรเงี้ยเหลือๆ พื้นที่ใช้สอย
กูชอบ
ทำไมอยู่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวจะออกกลับบ้านละ
เอ้ยไปไหนอีกอะ
ไปทำงานซะหยุดพ่อหยุดแม่มึงพูดแล้วก็โมโห
เอ้ย วันหยุดเด้ คือประยุทธ์ล่ะ
ไม่จริงนะที่แกพูด น้อยน้อยน้อย
แรง แต่ว่า อันนี้อะไร
นั่นแหละครับ พอเสร็จจากในโกดังเสร็จปุ๊บ ผมก็มาเก็บเหล็กข้างนอกต่อ แผนที่ผมวางไว้ตอนต้นว่าจะเก็บแผ่นตะกั่ว
เอ๊ะดองนี้ก็แปลกๆดีเหมือนกัน
ไม่มี
จริง
มีแต่เหล็ก
ดองนี้มันเวลา
เหล็ก เหล็ก กองเหล็กเต็มไปหมด
เออแต่มันก็ไม่ได้ยินนะดิ
ไปกูเดินออกเลยเมื่อกี้
แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่บอกเลยว่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไหนๆก็มาแล้ว
โอเคโอเค
เราก็เก็บเหล็กไปเลยแล้วกัน
ไปกลับมาไม่มีใครอยู่หรอก
กินข้าว เฮ้ยไปไหนกันตรงกับวันออฟพอดีนะ
แต่ก็ดีแล้วที่ไม่เจอคน ดูดิ ผมยืนฟาร์มยืนหาเหล็กเงี้ย
น้อย
โชคดี
มันไม่มีคน
ถ้าเป็นปกตินะ ผมมา
ไป ว่า
คนแม่งสอยผมไปแล้ว
มันไม่มีคนไปดูเด็กเลยที่
อันนี้แบบไม่มีเลย เงียบเชียบ
แบบ
วันหยุดแท้ๆหรือว่าคนอื่นเขาไม่หยุด
ลูกพี่ลูกน้องเขาเสียแบบ
อ่า
กัน ผมก็ไม่แน่ใจ
แล้วก็
แต่ว่าการที่ไม่มีคนอ่ะมันก็เป็นเรื่องของที่ทำงานนะ
ผมก็เลยเก็บแบบชิล เลยสบาย
เฮ้ย
เหล็กเต็มบ้านเต็มกล่อง
เฮ้ยแกพูดจามีเหตุผลเข้าหูมากเลย
<laughs> โอ้ยแต่นี่ก็ทำไม่ได้เหมือนกันแม่งคนแม่งไม่พอคือนี่ทำงานโรงแรมใช่ไหมแม่งมีสี่สาขาเว้ยพอสี่สาขา
อ่า
ไม่เป็นไรนะต้า
โอ้ย
แก
ก็ยัง
แกเข้าสู่แกเข้าสู่เสร็จละครของจริงแม่ยังไม่รับ
ก็ยังดี มีคุยลูกค้านี่
อ๋อเมื่อกี้ต้าพูดว่าโรงแรมเหรอในหัวกำลังคิดอยู่เฮียต้ามันเรียนเกาหลีหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดทำไมมันไปทำงานโรงแรม
โรงงานโรงแรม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 
โรงแรม
เออ
โรงแรม
แต่เห็นโพสต์อยู่เลยยังไม่ถาม
อ๋อ <laughs> เออทำโรงแรมก็คือ แม่งไอ้ นี่ก็แบบจะแซวตลอด เรา <laughs> จะต่อยคนท้องกันเลย
เออ
<laughs> เราก็ไปเอาหาเพื่อนอีกสักคนหนึ่งก็ต่อยเขาสองสองไปเท่ากันเขามีสองคนเราก็มีสองคน
มีสองอ่ะแล้วก็มีสอง
<laughs>
เหี้ยโคตรแย่
ไอ้
ปกติ
แต่ถ้าต่อยได้จริงก็ต่อยใช่ไหม
อยากจะบอกเขาว่า
เออก็ต่อยตามคำแตกอะบอกเลย
รับบัตร
เฮีย โคตรโหด
โคตรอันตราย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ทำลายร่างกายไม่ดี ถึงเขาจะมีสองแรง
แต่พูดไปหมดแล้ว
<laughs> ไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่ไปกินข้าวก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวรีบมา
จริงทุกคนได้ยิน
เปิดได้ดีตรงการด่าฉ่ำแล้วก็จบสวยๆโอเค
<laughs>
ด่าไปก่อนครับ
ไม่แต่ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีปัญหาอะไรกันจริงๆแต่ชอบ
สุดท้ายนี้ไง
ท้ายนี้นะ
แซวแบบว่าต่อยคนท้องชอบแซวกัน
คนท้อง
สุดท้ายนี้นะฮะ
คนท้องเสียว
ชอบแซวเรื่องสองแรงกันอยู่แล้วนี่อันนี้เป็นความจริง
โอ้ยเชี่ย
โถ่เอ้ย
ไปกินข้าวกินข้าวเดี๋ยวไม่ได้กิน
ลืมไปได้ไงวะ โอ้ยรอน้ำเดือดแป๊บเดียว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออไปละเดือดแล้วแหละไปละ
โอเค
ไหนจิ้มจุ่ม
จิ้มจุก
นั่นแหละครับ
ไปสวมรอย
สุดท้ายก็ได้แต่เหล็กกลับบ้าน จำนวนมาก ผมขับรถกลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เขาก็
ตามทางก็ไม่เจออะไรเลย
เขาไม่คนเก็บหรอก
ไม่เจอคน ไม่เจอซอมบี้ ไม่เจออะไรอีกแล้ว
แบบเงินกงเงินเก็บอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีเลยเหรอ
ก็ นั่นแหละครับ วันแห่งการเก็บเหล็ก
ถ้าตอนแรกว่าเขาบอกว่าเขาจะซื้อบ้านหลังนี้
ชิดขับเลยบ้าน เฮ้ยก็ยังไม่เลยนี่หว่า แต่ว่า โอ้ยทางเข้าบ้าน โอ้ยเนาะ เขียนเอาเลยแล้วกัน ได้เวลาโยกย้ายของ
น้ำมาแล้ว
น้ำมาปลากินมดเอา
อืม
น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา
น้ำมา ปลากินมดน้ำลดปลาตาย
โอเค
<laughs>
ที่พี่พูดมาก็มีเหตุผลพี่
เอ๊ะ
นี่นะฮะแล้วก็สับต่อพี่ๆมาต้องดีใจว่าอู้ เก่งไปเจอหมีมาจากไหนอ่ะ อ๋อผมเก็บเหล็กมาพี่ผมได้เจอ พี่งงอะเด็ทำไมผมถึงเจอผมก็งง ผมงงไม่ต่างจากพี่หรอก อ้าวชิบหายละ เราต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กไปเลยใช่ไหม ก็ได้มั้ง มันจะได้กี่ชิ้นวะขานไปเริ่ม ถ้าได้ชิ้นสองชิ้นนี่ผมกรี๊ดเลยนะ โพะอุ๊ยเยอะอยู่1 2 3 4 5 6 6ชิ้นแน่ โอ้ my god อิ่มบอกเลยว่าอิ่ม โอ้โห
โอ้ย
อิ่มแน่นอน
หิวนะเงือ
เป็นล้านเลย แสดงว่าก่อนอันนี้ผมไปสับในบ้านแล้วชิ้นเนื้อมัน เดี๋ยว ออกมาก่อน ออกมาตรงนั้นก่อน เอ้ยย้ายไม่ได้ แป๊บนึงนะ ชึบ แล้วพี่เห็นสีฟ้าตรงไหนวะ 7คงไม่ทะลุเข้าไปในบ้านหรอกมั้งเนาะ หวังว่านะ โอเค เชี่ยร่ำรวยเนื้อ เอ้ยทำไมผมเอาเนื้อไปไม่ที่บ้านไม่มีเนื้อเราต้องเอาไปกินด้วย Damn อย่างเยอะ หมดยังหมดนะ เดี๋ยววะ ตัวเริ่มได้เนื้ออย่างเยอะ คุ้มแล้ววันนี้ผมคุ้มแล้ว เท้าหมีไปทำอะไรวะ ครับหมวกหัวหมีเนี่ยผมเป็นหัวหมี มีคนใช้หัวหมาป่าไปแล้วในตี้ผม ผมใช้หัวหมี อ้าวไหน ไม่หนุ่มใส่เลย ไหนวะ What โอเคช่างมันเถอะ ครับ part นี้ก็ ขอตัดไว้ที่ตรงนี้ก่อน วันนี้ผม จะเรียกว่าแบบมานานไหมมันแค่แบบไปเก็บเหล็กอย่างนั้นนิดๆหน่อยๆ ขำๆพอให้แบบช่อง active <laughs> เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยว ว่ากันอีกทีว่าจะไปที่ไหนครับผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันพี่ๆเขาไม่มากันสักที เหมือนเขาจะไม่ว่างกันเลยอะไรเนี่ยแหละ ผมก็เลยแบบเล่นอยู่คนเดียวเหงาๆเลย บ้านเริ่มนี่ไงเหงาๆเสร็จปุ๊บฝนตก โอ้แซด เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ